สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำจัดห้องใหม่ชีวิตเปลี่ยนนะคะ New Room New You นะคะ เป็นยังไงมาดูกันค่ะ ลองนึกย้อนกลับไปตอนที่เราเห็นครั้งแรกว่าห้องเราเป็นอย่างไร เราอยากให้ห้องเราสะอาดเรียบร้อยแบบนั้นหรือเปล่า ข้อที่สองนะคะ พื้นฐานของการทำความสะอาดคือการทิ้ง หากไม่ทิ้งก็อย่าให้มีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ การขัด การถู การกวาด ก็เป็นพื้นฐานของการทำความสะอาดเช่นเดียวกันค่ะ การจัดห้องใหม่นะคะ ก็ค่อยๆทำทีละนิด ทีละมุม ทีละอย่างนะคะ ใช้ความสุขให้เป็นเป้าหมาย หากทำเสร็จแล้วเราอาจจะให้กำลังใจตัวเอง ให้รางวัลตัวเองก็ได้นะคะ เปลี่ยนความคิดใหม่แล้วก็ลุกขึ้นมาทำค่ะ แนะนำการดูแลห้องนะคะ อย่างแรกคือการเก็บครัว เก็บครัวยังไงไม่ให้รก เก็บครัวยังไงให้สะอาดอยู่เสมอ ข้อที่หนึ่งคือเก็บทันทีหลังอาหารค่ะ กินแล้วล้างทันที กินแล้วล้างทันที ข้อที่สองขัดก๊อกน้ำและอ่างล้างจานค่ะ ถัดมาล้างซิงค์ทำความสะอาดซิงค์ รวมไปถึงดูแลอุปกรณ์การเตรียมอาหารค่ะ ถัดมาก็คือการคัดแยกสิ่งของ เราจะแยกยังไงว่าไหนใช้หรือไม่ใช้ โดยการที่นำของออกมาทั้งหมดนะคะ เอามาขัดถูเช็ดทำความสะอาด แล้วคัดเลือกว่าสิ่งไหนที่เราไม่ใช้ นำไปทิ้งหรือนำไปบริจาคต่อได้นะคะ หากเราขัดถูทำความสะอาดเช็ด แล้วก็กลับไปไว้ที่เดิมค่ะ การปรับเปลี่ยนใหม่ เช่น การเปลี่ยนตำแหน่งวางสิ่งของ ตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ ลองฝึกคิด นึกถึงจินตนาการถึงห้องที่เราชอบ ห้องที่เราอยากจะอยู่ ตกแต่งห้องด้วยของที่ชอบนะคะ สิ่งไหนไม่ใช้ให้นำออกไป
อันนี้เป็นเพียงบางส่วนจากหนังสือจัดห้องใหม่ชีวิตเปลี่ยนโดยผู้เขียนชาวญี่ปุ่นคุณยูจิอิโตะนะคะ หากเพื่อนๆสนใจสามารถติดตามพอดแคสต์เราจะนำส่วนอื่นๆ part อื่นๆ บทอื่นๆของหนังสือมาแบ่งปันให้ฟังกันนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจสามารถหาซื้อหนังสือได้ค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ในร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยค่ะ